ไอ้ซื่อสัตย์
มันจะไหวเหรอวะ
ไหวดิวะ
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ฉันจะปรับลุคพวกเธอเอง รับรองแนวแน่
ออกมาแล้วเป็นสภาพนี้ไม่เอานะ
อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องกลัวนะ หล่อที่สุดแน่ๆเลยอะ
เริ่มกลัวแล้ว
นี่เรียกว่าผมหรือขนเนี่ย
ไม่เอา
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ตรงเดิมนี่ครับ
แค่นี้แหละจะเอาอะไรมาก
เท่อะ
อุ้ย
แม่ประกาศดองยอกขมงอิงของเฮีย
ตั้งนานไม่เจอทำไมดอกขึ้นเยอะอ่ะ
ขอบใจมากนี่ยังปากหวังมึงเลยเว้ย ดีใจดีใจมากมากดีใจคิดว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ คิดถึงมากแล้วก็ยังไม่เจอนะแล้วก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
แม่
ตกใจไหมตกใจเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือไปอดอยากผู้ชายมาจากไหนวะ
ไม่ใช่ นี่ลูกกูจูเลีย
จูเล็ก
ใช่
จูเล็กจริงหรือเปล่า
อย่าดูจริงๆเลย
โอ้โห แม่งใหญ่กว่ากูอีกนะบอกจูเล็กๆเฮ้ยนี่ลูกมึงก็รู้เรื่องนี้นะ
ไม่เชื่อจริงๆอ่ะดูจริง ลูกฉันนั้นดูได้แต่คุณนั้นดูไม่ได้เรา
มึงเนี่ยลูกมึงเป็นผู้ชายนะเว้ย
ไม่เป็นลูกฉันอ่ะ
ลูกสาวกูยังไม่เคยรู้ตอนมาเป็นสาวอ่ะ
ไม่ดูไหมนี่เป็นเชฟเมืองทองของ
ครับ
ของที่เราไม่เคยที่เราจะไม่จ้างมา
เชฟมือทองอ่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
เฮ้ยถ้าเรียกลุงเรียกพ่อเลยดีกว่าลุงเนี่ยแก่พอพ่อแม่งเรียกซะแก่เลย
ไปดูไปคอยแม่ที่ห้องครัวไปเถอะไปเถอะนะไปคอยแม่ที่ห้องครัวนะ
หรือเข้าใจว่านะต่อหน้าคงเราจะหวังแหววไม่ให้ไล่เราต้องแกล้งทะเลาะกันเข้าใจไหม
แม่ทำไรอ่ะ
มึงดึงกบกูทำไม
ใครกอกใคร
มึงดึงกบกูทำไม
หมายความว่ามึงพูดหมายถึงว่าให้กูนี่ดึงมึงเข้ามากอกทำไม กูเข้าใจมึง
หิวแล้ว เอาลุง เป็นเชฟเบเกอรี่ชัวร์ปะเนี่ยแต่งตัวเหมือนคนที่อยู่ในฉลากน้ำปลาตาคนแดกกุ้งเลยอะ
เดี๋ยวกูจะแบกแม่มึงอ่ะ มึงแต่งตัวเหี้ยอะไรคู่มึงเนี่ย มึงจะไปตักอ้อยเหรอ กูอยากรู้ว่ามึงแต่งตัวชุดนี้เพราะมึงจะไปตักอ้อยใช่ไหม การที่จะเป็นเชฟที่ดี มันต้องแต่งตัวให้สะอาดสะอ้างให้มันรู้ดีอาหารออกมาจะได้น่ากินจะได้อร่อย เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
อ่ะ ทำสมาธิ เอามือขึ้นมา หลับตา ทำจิตให้ว่าง คิดถึงแต่สิ่งลี
ทำอะไรกันอยู่วะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นใครวะเนี่ยเขากำลังทำสมาธิกันอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห คนหรือเต่าทองวะเนี่ยเหลืองอ๋อยเลย
กูเพิ่งเรียกมึงเหรอ ให้มันเป็นใครวะเนี่ย
จิมครับ
จิมแม่มึงสิไปเข้าแถว เย้ยเสียจังหวะหมดเร็วๆเลยกูไม่มีเวลากับพวกมึงนะเว้ย หลับตาทำสมาธิ
ครับ
อุ้ย ขอโทษหรือเองเหรอ
เออ
ไอ้ส้มเสียงกำลังทำสมาธิไปเข้าแถว
แหมจริงๆเลย
ขอโทษ
สาวรับมาให้กินนะ
โอเคขอโทษกันแล้วกันหลับตา ยุบหนอพองหนอ
พ่อคะ
โอ้ย มาอะไรกันนักกันหนาเนี้ยไม่มีจบไม่มีสิ้นเดี๋ยวของน้องเดี๋ยวของนี้มันเฮียอะไรนะอุ้ย เฮ้ยลูกสาวกูเอง
อ๋ออันนี้ลูกสาวคุณลุงเหรอฮะถึงว่าหน้าตาคล้ายกันเลย
นั่นหมายถึงใคร
เนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมเนี่ยนี่ ลูกสาวฮะของนี้ แหละบางจงทำสุกๆชื่ออาเปียกปูน สองอีสองตีนี่ชื่อสุขฝางฝังเปียก
ฝังเปียก
เข้าใจใช่ไหม
ตกลงต่อไปเนี้ยฉันจะมา train พวกเธอเอง แล้วก็จะมาสอนพวกเธอทำเค้กด้วย
อ๋อเยี่ยมเลย
ส่วนฉันจะมาสอนพวกเธอเรื่อง performance ต่อไปนี้ขอให้พวกเธอเรียกฉันว่า teacher โดยเฉพาะเธอซื่อสัตย์ teacher
Teacher
การเรียน performance นั้น เธอต้องมี feeling ต้องแสดงออกทางสีหน้า โกรธ โกรธมาก โกรธกว่านี้ ฆ่าแม่กูทำไม ขอโทษ
เฮ้ยเลยล่ะพี่ช่วยผมเนี่ยเอ้าคนนี้
ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยเซ่ชื่อว่าชื่อว่ายอมเลยจีบเลยยอมเลยจีบเลยนะยอม
ทำไมเต้นไม่เหมือนลิศวะท่ามึงสาวไปหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ลูกโป่งกันขโมยเว้ย
กันขโมยของมึงวะ
นี่ไงเดี๋ยวกูจะปล่อยกระแสไฟฟ้าตามเหล็กไปเว้ย เจ้าอะไรเนี่ยเข้ามาช็อต สวัสดีครับเป็นไงบ้างวะ AF The Star
พี่ว่าผมยิ้มขนาดนี้ผมได้ไหมล่ะ
ว่าไม่ได้วะ
ไม่ได้ครับพี่
นานไง เอางี้แล้วกันมาอยู่วงเดียวกับพี่ดีกว่า
พี่ให้ผมอยู่วงเดียวกับพี่แล้วเหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิวะแต่ก่อนอื่นนะเว้ยไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็มาช่วยพี่ทำร้านก่อน
และนี่แหละคือความฝันของผม พี่มาร์คครับ คุณรักครับ ถ้าผมดังขึ้นมาแล้วก็ อย่ามาขอลายเซ็นผมแล้วกัน
มันก็ถูกอย่างที่ไอ้โตมันว่า ก็จุดมุ่งหมายของพวกเรามันคือการไปออดิชั่นวงดนตรีต่างหาก คอยดูนะ พวกเราจะต้องทำให้วงบอดี้สเปิร์มโคตรแนวให้ได้
นี่พวกนายเตรียมตัวกันเสร็จหรือยัง
ครับ แต่ตอนนี้พวกเราคงต้องไปเรียนทำขนมเค้กกันก่อนแล้วนะ
ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดในการทำเค้กก็คือแป้ง แป้งเนี่ยนะเราจะต้องร่อนให้ดี เพื่อเนื้อเค้กเนี่ยจะนุ่มฟูและ
อะไรเนี่ยนี่ชัวร์เหมือนแป้งไงเหมือนร่อนตายเหรอวะ
เออใช้ได้นะเนี่ย ไข่ไก่เนี่ยจะต้องทั้งสดและใหม่ การตีไข่เนี่ยไม่ต้องตีขึ้นฟู เพื่อที่เราจะนำไปใส่ในส่วนผสมอื่นได้ง่ายขึ้น การตวงเนยกับน้ำตาล ต้องตวงให้ได้ปริมาณที่พอดี การอบเค้กนะเราเลือกอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เพราะว่าถ้าอบในอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปเนี่ยเค้กมันจะไม่ฟู ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปเค้กมันจะหน้ามันจะแตก
ทำอะไรหรือจ้าที่รัก
กำลังร่อนเป็นอยู่
เอ้ยมาเฮียช่วยนวด
ไม่ใช่ที่นี่เป็นอยู่นี่
เลย
เรื่องจริงๆนะอยู่เป็นอยู่ เฮ้ยดูเลย นี่เห็นอะไรคะนี่ เอา
อุ้ย